สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับแทนคุณ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนห่อทุเรียนกันนะคะ อย่างแรกก็ต้องเตรียมกระดาษกับทุเรียนก่อนนะคะก็
อ๋อ
เราจะต้องเอาทุเรียนแยกไว้ก่อนนะคะ แยกไว้ในถาดนะคะต้องห่อในถาด
เอาวิธีที่หนึ่ง
วิธีที่หนึ่งพับสามเหลี่ยมค่ะ
เปียกทั้งผ้าเลยว่ะ
ให้พับทั้งสองด้านเลยนะคะ มันมีวิธีห่ออีกหลายวิธีเลยนะคะ
เอาวิธีนี้ก่อนก็ได้
ทำไมไม่ทำไมไม่ทำไมคุณไม่
จะใช้วิธีอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ
ผมอะ เท้าผมเปียก
ไป นะคะผมเปียกเพิ่งว่ายน้ำเสร็จ
อ๋อไปว่ายน้ำมาเหรอ
ใช่
เอาทูบกี่ดอกคะอืม
ส่งทุเรียนมาให้สักอันไหม
แล้วก็พับตรงนี้นะคะชึบแล้วก็รีดให้มันเรียบนะคะ
โอ้
ต้อง
สวยจัง
พับอีกด้านไม่ต้องหรอกค่ะ
ใช้เตารีดไหมคะ
<laughs> เอาถ่ายถ่ายไหมคะคนนู้น
ไม่ไม่ถ่ายแต่น้องแทนพอ
แล้วก็พับอย่างนี้ให้เหมือนกันทั้งสองด้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะพับเป็นแบบสวยงามอะค่ะคุณแทน
ใช้ไม่นานหรอกค่ะ
อ่าแล้วก็เอา
หนูใช้แค่
โดนแม่บ่นกี่วันคะ
ทุเรียนวางไว้
หนึ่งวันเองค่ะ
แล้วก็ยังไงต่อลูกพับเสร็จแล้วก็วางทุเรียนวางไว้ตรงกึ่งกลางใช่ไหมคะ
นี่วางทุเรียนอย่างนี้ค่ะ เอาด้านที่มันไม่สวยนะคะ พับลงไปตรงนี้
เอาด้านที่มันเป็นไอ้นั้นดิไอ้อะไรนะ
จึ๊บ ขาวๆนะคะไม่สวย
อ่าขาว
อ่า อันนี้พับอีกพับหนึ่งนะ อ่า แล้วก็ด้านนี้ก่อนปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ
สามารถห่อได้กับทุเรียนทุกภูไหมคะ
ๆฮึบ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว
ทุเรียนใหญ่ๆหนูก็ห่อไม่ค่อยได้นะคะ ทุเรียนเล็กๆหนูจะห่อได้
ทำไมคะ ทำไมห่อไม่ได้ทุเรียนใหญ่
ภูเล็กๆ
แล้วก็ยังไงต่อ
แล้วก็พับอันนี้มาทางนี้นะคะ
อือหือ
แล้วก็พับพับอันนี้มาทางนี้ เอียงไปด้านหนึ่งแล้วก็หักลงนิดนึง แล้วก็ค่อยๆเอามาม้วนให้มันเป็นอันเล็กๆห่อไป นี่ได้เลย
อ๋อได้ข้างหนึ่งแล้ว
แล้วก็รีดก่อน อ่า แล้วก็ฮึบ
ฮึบด้วยนะ
ฮึบแล้วก็ฮึบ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 
ไหนดูสิโชว์ดิ
นี่ ได้เลย
ไหน
เป็นเรือเลย
ยกขึ้นมาดิโอ้อย่างนี้นี่เองอ้าวใส่กล่อง
นี่ค่ะ แล้วก็เอาใส่กล่อง
อ่ะ
นี่
ได้แล้วนี่ไงสวยไหม
พร้อมขายนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดสั่งซื้อกันด้วยนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย